สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำตาล หรือว่าน้องน้ำตาลหมอทำขวัญนาคนะคะ วันนี้หนูก็จะมาชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือหนูเนี่ยโดนแฮ็ก Facebook ไปในวันที่ 11 เมษายน 63 ตอนนี้เราสามารถกู้เฟซกลับมาได้แล้วค่ะในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 นะคะ โดยเราทำการไปแจ้งความที่ปอท.โดยเราไปแจ้งที่กระทรวง DES นะคะ ตอนนี้เรากู้เฟซกลับมาได้แล้วเนาะ ก็น้องน้ำตาลอยากจะขอฝากแล้วก็ขอฝากเตือนทุกๆคนนะคะ เวลาตั้งรหัส Facebook อย่าตั้งอะไรที่มันง่ายแล้วก็คาดเดาได้ง่ายนะคะ ขอให้ตั้งโดยใช้รหัสที่มันยากเดาได้ยากนะคะ จะได้ไม่โดนแบบน้ำตาล ขอให้เรื่องของน้ำตาลเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกๆคนด้วยนะคะ จะได้ไม่โดนหลอกเหมือนน้ำตาลนะคะ จะได้ไม่โดนแฮ็กเหมือนน้ำตาลแล้วโดนคนอื่นโดนหลอกไปเยอะเลยนะคะ ก็ขอฝากเตือนทุกคนในเรื่อง Facebook หรือว่าการตั้งรหัสด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะเฮ้ยคนดูกลับมาแล้วเมื่อกี้อ่ะมันยกไปเป็นเพื่อนอยู่อ่ะเลยเราก็เลยละเอะใจว่าเฮ้ยทำไมคนดูน้อยมากเลยอ่ะประมาณ 3-4 คนเองอ่ะตอนนี้เราเปิดเป็นสาธารณะแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เราเนาะเราจะมาขอชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเราโดนแฮ็ก Facebook ไปเมื่อวันที่ 21 เมษายนนะคะ เราโดนแฮ็กไปแล้วก็มีคนโดนหลอกเอาเงินคนละ 400 บาทให้เติมใน True Money Wallet นะคะ เยอะมากๆแต่เราไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ว่ามีกี่คนที่โดนไปเนาะแล้วก็วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคมนะคะเพิ่งได้คืนสดๆร้อนๆเลยขอให้ทุกคนที่สแปมนะคะ หยุดสแปมเฟซนะคะ ไม่ต้องสแปมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลได้เฟซคืนแล้วนะคะ คือดีใจมาก ดีใจมากๆ แต่เบาะแสที่เราได้มานะคะ จากคนร้ายก็คือ เรารู้ว่าคนร้ายเนี่ยที่แฮกเข้ามาคืออยู่นครสวรรค์ ตอนนี้เหมือนเฟซเหมือนเขาว่าทิ้งเฟซเราไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เริ่มแฮกใหม่ๆได้ 2-3-4 วันแล้วอะก็คือเหมือนเขาเอาเฟซเราอะไปหลอกใช่ปะเหมือนพอคนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เขาก็ทิ้งเฟซเราไปแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็สามารถกู้คืนได้แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้ำตาลเนาะก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้ข่าวส่งไปถึงทุกๆคนนะคะ ว่าตอนนี้เราได้เฟซคืนแล้วไม่ต้อง สแปมเฟซกันแล้วนะคะ ทุกคน โอ้เราดีใจมากเราเพิ่งได้แบบได้เฟซ เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลยอ่ะเมื่อ10 นาทีที่แล้วอ่ะแบบ เรากดเข้าคือเราดีใจมากเราดีใจจนเราร้องไห้ไม่ออกแล้ว คือแบบ เฮ้ยทุกคนมันโล่งมากมันเป็นอะไรที่โล่งมากแล้วเราก็จะแบบ จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยแบบ
พยายามกู้มาเป็น10
คือเราพยายามกู้มา คือเราไปทุกสำนักงานอะที่ว่ามันจะช่วยกู้ได้อะมันมีอยู่สำนักงานหนึ่งที่ช่วยเราได้นะคะแล้วก็เขาก็พยายามช่วยเรา คือเขาแบบคือเก่งมากอะทุกคนคือเขาเก่งมากเราคือถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เฟซคืนหรือเปล่าเนาะ เราก็ดีใจมากๆเลยตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากดีใจนะคะ ตอนนี้ใครที่โดนโอนเงินไปหนูก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเพราะว่า โดนหลอก เพราะว่าเรามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆนี่เราก็เพิ่งได้เฟซคืนเนาะก็จะช่วยเราคือมันมีเยอะมีเยอะมากมันมีเยอะจนเราแบบ เฮ้ยคนรักเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอแบบ คนที่จะโอนเงิน400ไปให้ได้แบบง่ายๆอ่ะคือมันต้องเป็นคนที่รักเราเราไปไว้ใจเราจริงๆอ่ะเขาถึงจะโอนเงินให้ได้ง่ายๆอ่ะ
บางคนถามพอไหม
<laughs> บางคนถามมาถามโจแล้วแบบเอ้ยพอไหมอะไรอย่างเงี้ย400พอหรือเปล่าเราก็แบบ
<laughs>
โอ้โหเราเป็นขับทุกคนคือรักเราจริงๆรักเราด้วยหัวใจจริงๆเราก็รักทุกคนด้วยหัวใจจริงๆนะคะเรา จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะขอบ ทิศพล ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ตอนนี้เราได้เฟซคืนเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่น่าจะได้มีการฉลองอะไรนิดนึงนะคะก็นิดนึงอ่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ตลอดนะคะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะก็ นอกจากคำว่าขอบคุณก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยได้เฟซคืนแล้วเนาะได้เฟซคืนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนช่วยกันนะคะไปแล้วนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ